เมื่อหีบเหล็กบรรจุศพนั้นลอยอืดขึ้นมาหลายๆใบติดกัน ความจริงอันน่าสยดสยองเนี่ยก็เปิดเผยขึ้น บุญเพ็งนะครับถูกจับกุมแล้วก็ถูกตัดสินให้ประหารชีวิตด้วยการตัดศีรษะ มีผู้คนเนี่ยแห่แหนมาดูกันเต็มบริเวณ และเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้น เล่าอดีต1นาที เรื่องจริงในอดีตที่คุณอาจไม่เคยรู้ ปีพุทธศักราช 2461 มีฆาตกรต่อเนื่องคนแรกของประเทศไทย เขามีนามว่าบุญเพ็งหีบเหล็ก เป็นข่าวดังมากๆในขณะนั้น บุญเพ็งเนี่ยใช้สถานะสมณะหน้าตาดี และก็มีความรู้ด้านไสยศาสตร์เป็นเครื่องมือครับ เขานั้นเลือกเหยื่อที่เป็นสีกา เศรษฐีนี และก็พ่อค้าที่มั่งคั่ง เขาจะล่อลวงเหยื่อเนี่ยให้หลงเชื่อในมนต์เสน่ห์และก็โชคลาภจนยอมมอบทรัพย์สินให้ เมื่อเหยื่อเริ่มไม่มีอะไรให้ปอกลอกแล้ว บุญเพ็งเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นคนอำมหิตทันทีเลยครับ เขาและลูกศิษย์นะครับลงมือสังหารเหยื่ออย่างโหดเหี้ยม แล้วจากนั้นนะครับก็ยัดศพลงใส่หีบเหล็ก แล้วก็นำไปถ่วงน้ำที่คลองบางกอกน้อย อย่างน้อยนะครับมีถึง7รายด้วยกัน เมื่อหีบเหล็กบรรจุศพนั้นลอยอืดขึ้นมาหลายๆใบติดกัน ความจริงอันน่าสยดสยองเนี่ยก็เปิดเผยขึ้น บุญเพ็งนะครับถูกจับกุมแล้วก็ถูกตัดสินให้ประหารชีวิตด้วยการตัดศีรษะ แต่เขาทิ้งตำนานสุดท้ายไว้ที่หลักประหารณลานหน้าวัดภาษี มีผู้คนเนี่ยแห่แหนมาดูกันเต็มบริเวณ และเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นครับ เขาเล่ากันว่าคมดาบแรกกลับไม่สามารถระคายผิวของบุญเพ็งครับ เหตุการณ์ณขณะนั้นน่ะเริ่มวุ่นวาย เพชฌฆาตพยายามฟันซ้ำหลายๆ ครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผลจนกระทั่งพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือสมเด็จเตี่ยได้เสด็จเข้าสู่ลานประหาร พระองค์ทรงเข้าไปใกล้บุญเพ็งครับ แล้วทรงมีรับสั่งด้วยสุรเสียงอันหนักแน่นว่าไอ้บุญเพ็งถ้าเอ็งมีของขลังอันใดที่อมไว้ในปากก็จงคายมันออกมา เอ็งทำผิดต้องรับโทษตามกรรมทันใดนั่นเองนะครับบุญเพ็งเนี่ยก็เกิดอาการอ่อนแรงลง แล้วก็คายวัตถุมงคลที่อมไว้ในปากออกมาครับ ซึ่งสิ่งนั้นนั่นก็คือคดที่เชื่อกันว่าอยู่ยงคงกระพันจากนั้นนะครับอาคมของบุญเพ็งเนี่ยก็สลายไปเพชฌฆาตจึงสามารถลงดาบประหารอีกครั้งหนึ่งชีวิตของบุญเพ็งเนี่ยก็ได้สำเร็จในดาบถัดมาครับและบุญเพ็งนะครับเป็นนักโทษที่ถูกประหารด้วยวิธีการตัดหัวเนี่ยเป็นคนสุดท้ายแห่งยุคกรุงรัตนโกสินทร์เลยครับ